ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรถขุดรถดำของเฮาเนาะครับ มาอยู่กับผมต่อเจริญทรัพย์รับถมที่อีกเช่นเคยเนาะครับ อัปเดตหน้างานรีวิวหน้างานใหม่ครับผมมือนี้ เอ่อพาเจ้าตัวน้อยมาวอร์มร่างกายเนาะครับเนาะ มือนี้ กำลัง เอ่อใกล้จะถึงที่หมายแล้วเนาะครับเนาะ ก็พาเพิ่นมาอัพวอร์มร่างกาย เจ้าโคมัสสุ PC หกสิบ ขีดห้าตัวแรงตัวเก๋า ถึงจะเล็กแต่ก็สเปคพริกขี้หนู ว้า <laughs> โอ้ยผู้ภาคก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นเขาเอาไปปัวเบิดละบ่ ยังแต่ผมผู้เดียวนี่ล่ะบ่ทันได้ปัวอยู่ว่าติ <laughs> โอ้ย นี่มากับเจ้าชมพูหวานแหววเนาะครับเนาะรถเท่รถแรงรถแกร่งเบิ่นเนาะครับพี่น้อง เจ้า เอาเดี๋ยวอัปเดตในหม่องลงให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะครับพี่น้อง อ่ะเฮาก็ได้มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับก็จะได้ทำการเอารถ อ่าขุดลงจากเทรลเลอร์เนาะครับเนาะโดยบริหารงานโดยเฒ่าแก่ต่ออุดมทรัพย์ รับถมที่เนาะครับ ทีมงานคุณภาพ จัดสรรงานได้อย่างลงโตเนาะครับห้าสิบรถสามสิบรถก็ย้ายได้ว่าซั่นรับเบิดเด้อว่าซั่น รับงานประกาศรับงานแน่ว่าซั่น อ่าตายลงมากับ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 โดยฝีมือ อ่าอาชีพเนาะครับมืออาชีพเลยครับ โอ้ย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  คือกลมไว้แท้ เออเออย่างสองข้างติล่ะ เออก้มลงก้มลง เออโอ้ยเลยเฮ็ดตั้งเยอะอยู่ แต่ย่านคัก มาอีกมาอีก โอ้ยเสียวหลายพี่น้องเลยมาอีกมาอีก มาเลยมาเลยมาเลย ออกมาออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ข้ามรถโลดข้ามรถโลด ไปไป อ่าก็ได้ทำการเอารถลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยหวาดเสียวซะเหลือเกิน ฮู้ เฒ่าแก่ก็เฮ็ดหวาดเสียวสโล เฒ่าแก่ว่างานหลายๆจนบ่มีเวลาอัดเจลบี
ตอนนี้ก็มาเฮ็ดงานในรถเขาสิจอดไว้
โอ้
โอ้ก็บ่จ้า ท่านนั่นก็นั่งอยู่นะ
บ่ เดี๋ยวนะ
มามาขึ้น